โช้คนี่เรามากับเขาหรือว่า เราซื้อมาต่อเองเนี่ย
ต่อมากับเขาครับ
อ๋อ 6,000 ได้ไหม โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Teacher อยู่กับผมครูต้วยนะครับนะวันนี้เนี่ยก็เป็นคลิป Vlog นะครับนะคลิป Vlog Vlog เนี่ยนะครับนะซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์สักคันนะครับไว้ไปขี่ไปโรงเรียนอ่ะ นะครับนะก็คือแบบ เล็งไว้คือ automatic นะครับนะรถสายพาน นะครับพวกรุ่นเก่าๆมีโอฟีโน่โนโวอะไรต่างๆนะครับแต่ก็จะซื้อเป็นมือสองนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเบื่อง่ายเบื่อรถอะเบื่อง่ายคือเราอยากขับตามกระแสเราซื้อมาเราก็แบบขายออกไปอย่างเงี้ยนะครับนะซื้อมาแบบแต่งเล่นๆนะครับ 2-3 เดือนนะครับนะสานฝันในวัยเด็กแล้วก็ขายออกไปเราก็เลยไม่อยากจะซื้อมือหนึ่งนะครับเราก็เลยหาซื้อมือสองครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับนะเอามาใช้ชีวิตประจำวันก็คือแบบขี่ไปเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ย1กิโลเนี่ยแล้วก็กลับบ้าน1กิโลนะครับนะซึ่ง automatic เนี่ยมันก็จะแบบตอบโจทย์นะครับนะแบบสตาร์ทเบิ้ลปืนไปเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เห็นเขาลงประกาศขายนะครับนะที่เพจนี้เลยครับนะสมาคมนิยมรถสวยอุดรธานีผมเห็นเขาประกาศนะครับนะผมก็เลยแบบ อยากจะเข้ามาดูนะครับนะแล้วก็ไปสะดุดตาเจ้านี้เลยครับ มีโอตัวนี้เห็นไหมครับทุกคนครับนี่เนี่ย มีโอครับ มีโอ Y ใช่ปะอันนี้ผมไม่รู้เรื่องรถมีโอเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่ามีโอเนี่ยมันกำลังกลับมาฮิตนะครับผมก็เลยเห็นแบบเฮ้ยมีโอ Y หรือเปล่านะครับประมาณนี้ผมก็เลยแบบโอเคนะครับนั้นในราคา 7,500 นะครับ นี่เลยเขาบอกว่าหลุดจองครับขายแลกรุ่นไหนได้บ้างเอกสารครบรถอยู่อำเภอท่าบ่อต่อรองได้นะครับนะซึ่งก็มี3รูปนี้ครับนะอาจจะแบบไม่ชัดใช่ปะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าสภาพเครื่องเป็นยังไงนะครับแล้ว เอกสารครบเนี่ยแสดงว่าต้องมีเล่มเขียวผมก็เลยทักไปถามเขานะครับนี่เลยนะครับนะเครื่องทำอะไรมาบ้างใช่ไหมครับนะ มีเล่มเขียวไหมเขาบอกว่าครบครับปกติครับมีหัวขับปกติระบบไฟครบไม่ขึ้น นะครับนะมีอะไรมีชิ้นดำไหมผมบอกว่ามีชิ้นดำไหมเขาก็บอกว่ามีชิ้นดำนะครับนี่เลยนะครับนะว่าในรูปเนี่ยมันไม่มีชิ้นดำใช่ปะชิ้นดำใต้เบาะใช่ไหมครับนะสีตรงเล่มไหมนะครับทะเบียนขาดต่อไหมเขาก็เลยว่าดูให้แป๊บนะครับนะเขาบอกว่าสีไม่ตรงสีไม่ตรงนั่นเองนะครับนะพรบน่าจะขาดปี60นะครับ ผมก็เลยสำเนาเปลี่ยนชื่อมีครบโอเคเขาบอกว่ามีเล่มเขียวครบนะครับสีไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับผมซื้อชุดสีมาเปลี่ยนเองได้นะครับนะก็จะประมาณนี้นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปท่าบ่อนะครับนะซึ่งผมอยู่อำเภอน้ำโสมนะครับนะซึ่งแบบระยะทางก็ประมาณ70กิโลนะครับนะซึ่งที่จะไปดูรถเนี่ยแต่ผมยังไม่การันตีว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับแต่จะไปดูก่อนนะครับว่าจะได้ราคา 7,500 อาจจะต่อลงมาเหลือสัก ประมาณ 2,500 ได้หรือเปล่านะครับนะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูรถก่อนนะครับนะ
A few inches later.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็ถึงบ้านผือแล้วนะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมจะโทรหาเขาว่าเขาเนี่ยสะดวกให้ดูรถไหมนะครับตอนนี้แต่ผมมาถึงบ้านผือละนะครับถ้าเขาไม่ดูเนี่ยก็คือแบบต้องกลับบ้านแล้วอะจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไหมนะครับ โอ้โหถ้าไม่รับเนี่ยคงแบบ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับว่าผมว่าจะไปดูรถนะครับวันนี้นะ
ครับผม วันไหนครับ วันนี้นะครับ
วันนี้ว่างไหมครับ
ว่างครับวันนี้ว่าง
ว่างอยู่ใช่
ประมาณกี่โมง
ประมาณ 4 โมง 5 โมงประมาณนี้ครับ
อ๋อครับว่างอยู่ครับ
แล้ว แต่ว่า สีเนี่ยมันเป็นในเล่มเนี่ยมันเป็นสีอะไรนะครับ
สีน้ำเงินครับ
อ๋อแต่ว่าเลขเครื่องเลขโครงตัวถังเนี่ยมันตรงกันไหมครับ
ตรงครับ
โอเคครับ ก็เป็นอันนี้เปลี่ยนชื่อหรือยังครับหรือว่าเป็นชื่อของ อันนี้หรือว่าเป็น
มีแต่เจ้าของบัตรเจ้าของบัตรครับ
อ๋อยังเป็นเจ้าของเก่าอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อ แล้วก็มีเอกสารเปลี่ยนชื่อมาให้ด้วยครับ
อ๋อโอเคครับแสดงว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นของเราใช่ไหม
ครับผม ไม่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปถึงท่าบ่อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรอีกทีนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงท่าบ่อแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับนะนี่ดูเลยนะครับนะแพนกล้องดูเห็นปะ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าตรงไหนนะครับน่าจะเป็นเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับนะเพราะว่าเขาเขียนว่าป้ายว่าทมท่าบ่อนะครับนะเดี๋ยวผมจะโทรหาเขานะครับว่าผมมาถึงแล้วนะ โอเคฮัลโหลครับที่ผมมาดูรถนะครับผมมาถึงท่าบ่อแล้วนะครับอยู่
ฮัลโหลครับ ครับ ตรงไหนของครับบอย
ตรงเทศบาลลานเทศบาลเมืองท่าบ่อเนี่ยลานตรงเนี้ยรู้จักไหมครับไกลไหมครับ
ไม่ครับเห็นกู้ภัยมาอยู่ตอนนั้น
ผมไม่รู้ครับ <laughs> อ๋อรถหน่วยกู้ภัยชีพประจักษ์นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับประมาณนี้แหละผม รถกระบะสีขาวอยู่ตรงนี้ครับจอด
ครับขี่เข้ามาซอยเล็กๆเลยครับ
ขี่เข้าไปซอยใช่ไหม
มีซอยข้างกู้ภัยนะครับ
มันไกลไหมครับหรือว่าแบบ
ไม่ไกลครับเข้ามาในซอยกู้ภัยเลยครับ
อ๋อแบบพี่ขี่มาตรงนี้ไม่ได้เหรอครับหรือว่ายังไงครับหรือว่า
ผมอยู่บ้านครับ
อ๋อออกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวขี่ไปดู
โอเคครับงั้นขี่ออกมาให้ผมดูหน่อย
ครับผม
ครับโอเคครับทุกคน นะเดี๋ยวเขาก็จะขี่ออกมานะครับนะเนื่องจากว่าเมื่อกี้เนี่ย บอกให้เขาแบบเขาแบบบอกให้ผมขี่เข้าไปโอ้โหซอยมันเล็กเนาะผมก็ไม่อยากขี่เข้าไปเลย ตรงนี้แหละนะครับนะเดี๋ยวก็ต้องดูนะครับว่าเอกสารเนี่ยเลขเครื่องเลขโครงมันจะตรงกันไหมนะครับนะถ้าตรงเนี่ยก็แบบก็คงจะได้จ่ายเงินเลยนะครับนะ แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยก็คงแบบคงจะต้องคิดอะนะครับนะเพราะว่าถ้ามันไม่ตรงเนี่ยมันก็แบบถ้าเราเบื่อแล้วเราขายต่อยากอะนะครับนะถ้า รถที่มันไม่มีเล่มนะครับมันก็เหมือนแบบรถเถื่อนเนาะ แต่นี่เราก็ต้องแบบเอาเล่มด้วยนะครับเดี๋ยวรอเขาแป๊บนึงครับ พี่ครับ วันเล่มเขียวมีไหมครับ
ขึ้นเขียว
อ๋อ ทะเบียน 391กทตนะครับ เลขโครงตัวถัง 5 WRCC 9 RCC 9 C7 T อันนี้เป็น รถพี่เลยใช่ไหมครับ
นี่ครับซื้อต่อมา
อ๋อซื้อมานานยังครับ ทำอะไร
กว่าแล้ว
ไปบ้าง
เขาทำมาเขาว่าน่าจะเครื่องเดิมครับยังไม่เคยทำ
แบบเครื่อง
แต่เอามาก็ขี่ปกติ
ใช่ไหม แบบ เครื่องเดิม
ใช่ครับ
คาบูเดิม
คาบูแดด
คาบูแดดอยู่ แต่ว่าเป็นเครื่องเดิมแต่ว่าซื้อมา1 ปีเนี่ย เราได้ทำอะไรไหม
ทำครับ ทำสีใหม่แล้วก็เปลี่ยนโลใหม่แล้วก็ใส่ฝาเป็นฝาเดิมเขามาไม่มีขาสตาร์ทมา
อันนี้อ๋อไฟเหรอ
ครับแล้วก็กันตกไม่มีเราก็มาใส่
โช้คนี่เรามากับเขาหรือว่า เราซื้อมาต่อเองเนี่ย
เขาต่อมากับเขาครับ
อ๋อ ชุดเก่ามันเป็น สีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่ครับเขาเปลี่ยนมาก็เป็น
อ๋อเราซื้อมาก็เป็นสีนี้เลย
ครับ แค่มาทำนิดหน่อย
ก็ทะเบียนขาด60 7,500 6,000ได้ไหม
มันคงเยอะไป เรามาผมมาทำ
ฮะ
ค่าสีค่าอะไร
อะไรนะ
ผมก็ซื้อมา8,500
ใช่ไหม
ใช่
6,000ไม่ได้เหรอ ได้ปะ
ค่าเจ็ดนะได้อยู่
เจ็ดได้อยู่ งั้น65แล้วกัน65เลยแล้วกัน ได้มาแล้วเนี่ย ได้เอากลับด้วยเลย โอเคครับทุกคนครับนะก็ตกลงราคากันที่ 6,500 นะครับ ก็เขาตั้งไว้ 7,500 นะครับก็ตกลงราคาไว้ที่ 6,500 ก็ลดลงมา 1,000 ผมไม่รู้นะว่า ราคานี้ 6,500 เนี่ยมันจะได้จริงไหมนะครับไม่ใช่หรอกคือมันแพงไปหรือเปล่าหรือมันถูกไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมก็ คนซื้อเนาะหัวใจคนซื้อนะครับมันก็ต้องแบบ อยากซื้อถูกคนขายก็อยากแบบ ขายแพงนะครับนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย ราคามันต้องไปต่อได้อะ <laughs> คือผมไม่ได้ซื้อไปขายนะครับไม่ใช่ไปต่อได้หรอกคือผมซื้อไปเก็บ แบบเก็บรายละเอียดปลอกแฮนด์อะไรต่างๆ ชุดสีอย่างนี้ครับมันก็หมดเยอะนะครับ 6,500 แล้วกัน แต่ว่าผมก็อยากได้ 6,000 5,000 อย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะมีเล่มอยู่นะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ นี่ครับทุกคนครับก็ตกลงกันที่ 6,500 นะครับ ก็ตามนี้ลองนับดูก็ได้ครับ ขอนับเงินก่อนครับ โอเคครับทุกคนครับนะก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยครับตกลงราคาที่ 6,500 นะครับนะแล้วก็ มาไกลอยู่เหมือนกันครับ70 กิโล 70-80 กิโล 6,500 นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่า คันนี้มันจะเป็นแบบไหนสีไหนนะครับนะก็ต้องเอาไปซ่อมอีกนะครับนะซึ่งก็แบบสานฝันในวัยเด็กเนาะทุกคน ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวรอติดตาม EP หน้านะครับว่า รถเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบไหนเนาะสวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบายไปละ